สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมเป็นตัวปรีคาราโอเกะแยกซับแต่งเสียงนะครับ มีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมเผื่อมีน้าๆท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นปรีคาราโอเกะแยกซับแต่งเสียงของ MODIVOX นะฮะ รหัส MDP 4000 BT นะครับ ตัวนี้สามารถแยกซับแต่งเสียงได้นะครับผมแยกซับอิสระนะฮะอยู่ด้านหลังนะครับผมด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นแฟลชไดรฟ์ USB ได้นะครับใช้ไมค์ได้3ตัว นี่ประมาณนี้นะครับ MODIVOX นะครับผม 4000 BT ตัวนี้มีบลูทูธนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้ สภาพสวยๆใช้งานได้ปกตินะครับในคลิปนี้ผมลองมา test ใช้งานร่วมกับ Power Amp กลางแจ้งนะครับผมหน้ากลางแจ้งของ MICrotech 4 Channel นะครับผมตัวนี้ MT 4004 นะครับ ใช้งานร่วมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอมหน้าลายแอมเก่าๆนะครับเอาตัวปรีตัวนี้ไปแต่งเสียงเพิ่มได้นะครับหรือจะใช้กับแอมกลางแจ้งแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น2 Channel 4 Channel ได้หมดนะครับผม นี่ปรีตัวนี้นะครับ MODIVOX นะครับผมส่วนราคา เปิดไว้ที่ 1,300 บาทนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับเอาไปลองเล่นคาราโอเกะได้เลยนะแต่งเสียง แยกซับเบสได้นะครับผม นี่เหมือนในคลิปนี้เลยนะครับผมเอาใช้ร่วมกับ Power Amp กลางแจ้งของ MICrotech 4 Channel MT 4004 นะครับ เดี๋ยวลอง test ดูน้ำเสียงให้กับพี่ๆนะได้รับชมกันนะครับผม สำหรับปรีบวก Power Amp นะครับ volume ที่เราจะใช้นะครับผมตัวนี้ผมต่อเฉพาะเสียงกลางแหลมนะครับผมนี่ตัวนี้ก็คือ volume นำเสียงเข้านะครับสัญญาณเข้าของปรี ตัวนี้ก็จะมี High Mid Mid Bass Bass นะครับผม สามารถปรับได้นะครับสลับเสียง ดนตรีเสียงเพลงนะครับตัวนี้เป็น volume master นะครับ ตัวนี้เป็น master หลักนะครับผม Power ผมใช้ channel เดียวนะครับผม ต่อเล่น channel เดียว ต่อกลางแหลมนะครับ สำหรับ MicroTech MT 4004 นะครับ น้ำเสียงก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ preamp ปรับแต่งได้ครับผม High Mid Mid Bass นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับปรีคาราโอเกะแยกซับแต่งเสียงนะครับ สำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดหาใช้งานนะครับ MODIVOX นะฮะ 4000 PT ตัวนี้เปิดราคาไปที่ 1,300 บาทนะครับ สำหรับปรีคาราโอเกะแยกซับแต่งเสียง ส่วน Power Amp นะครับผม ตัวนี้เป็น 4 Channel นะฮะ MicroTech MT 4004 นะ คลิปก่อนทำรีวิวไว้ เปิดราคาไว้ที่ 7,300 นะครับผม พิเศษคลิปนี้ ท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับ Power Amp 4 Channel ตัวนี้เอาไปที่ราคาพิเศษเลยนะครับผม เอาไปที่ราคา 6,900 บาทนะครับ ลดจาก 7,300 เหลือ 6,900 นะครับ น้าๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับผม Power Amp เดิมๆนะฮะ MT 4004 นะครับผม 4 Channel เอาไปขับชุด 4x4 ได้เลยนะครับผม ทำเป็นเบส นี่ channel ละ 2 ใบ 15 นิ้ว channel ละ 2 ใบ 12 นิ้ว channel ละ 2 ใบนะครับ เป็นชุด 4x4 ได้เลยนะครับ หรือจะไปขับ 18 นิ้วก็ได้นะครับผม ตัวนี้ได้ channel ละ 1 ใบนะครับ ได้ 4 ใบนะครับ นี่ถ้าจะเล่นทำ 15 ก็ได้ channel ละ 2 ใบ หรือจะทำ 12 นิ้วก็ได้ channel ละ 2 ใบก็ 8 ใบนะครับ MT 4004 สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ราคาจาก 7,300 นะครับ คลิปนี้ลดให้พิเศษนะครับผม เอาไปที่ 6,900 บาทพอนะครับ 6,900 นะ 4 Channel นะครับผม สภาพนี้คุ้มนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไป ถ้าสภาพนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 7,500 นะครับ ถ้าของใหม่ก็อยู่ประมาณ 9,000 เกือบหมื่นนะครับผม เอาในคลิปนี้ราคาพิเศษไปที่ 6,900 บาทนะครับ สำหรับ Power Amp ส่วน Preamp MODIVOX สภาพสวยๆเสียงดีๆ ตัวนี้เอาไปแต่งเสียงแยกซับนะครับ ราคา 1,300 บาทเท่านั้นนะครับ เผื่อมีพี่ๆน้าท่านใดสนใจนะครับ เอาไปใช้งานก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ AN Studio AN Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆ ราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ